สวัสดีครับผมมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา2-3 อาทิตย์ครับ
อันนี้มาแทนไหม
เขาเลื่อนมาครับ
เขาเลื่อนมาที่ต่อยคู่กันนี้ป่ะหรือไม่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อก็คู่กันเลย
ครับตอนแรก 27 กรกฎาคมแล้วเขา
ก็ยกคู่มา อ๋อจริงต่อย27
ครับ
ก็เลยเลื่อนมาอาทิตย์นี้ก็รู้ตัวกี่วัน
ครับผม รู้ตัว อาทิตย์2 อาทิตย์อยู่
ก็รู้ตัวเนาะเราก็ซ้อมอยู่แล้ว
ครับ ครับครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศูนย์กีฬาห้วยต้มครับ
อยู่ที่จังหวัด
เชียงใหม่ครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยและทีนั้นตอนนี้มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ครับ ก็มีเพชรมงคลแล้วก็น้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ววิน
27ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณว่า61 62ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยสไตล์ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอซาเวีย
ครับ
เคยต่อยกับซาเวียไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยและได้ดูยังเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน
ครับ ได้ดูครับ
มวยสไตล์
มวยบูครับ
วันนี้มาเจอซาเวียนะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูต้องดูบูทีครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปก่อนแล้วแก้ไขเขาเบอร์ทีเลย
แค่คิดครับ ครับครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ลำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ไปเจ็ดเชิงครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ชนะน้องครับ
น็อกเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
ประมาณ130ครับ
130วันนี้ปล่อยไป135เลยเนาะเพราะว่ายกคู่มาแทนทั้งคู่
ครับ ใช่ครับ
แล้วเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ไม่พอดีครับ
มาพอดีเพราะเวทมันใหญ่นะมาสบาย
ครับ ใช่ครับ ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
2-3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณ70-80ไปครับ
คนจังหวัด
ลำพูนครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็ฝาก FC ชาวเหนือและ FC ทั่วประเทศที่เชียร์มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับใครนะ
ครับครับ วันนี้พร้อมเอาชนะกับใครครับ
อ่ะ ขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับผม
ไป